มานี่แหมเดี๋ยวนี้มึงรวยไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเลื้อยเร็วมากเลยไม่ค่อยมาบ่อยอย่างนี้หอกหักมานี่เร็วเออมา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 เลยมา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 เลยโทรศัพท์อยู่ไหนมาเลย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 เออในข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเออแหมไอ้หอกหักว่าแสงของเอามานี่เออแม่มาแล้วมาแล้วแม่ผมสวยสลวยสวยเก๋มามาเออมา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 แล้วแม่ได้กลิ่นน้ำแล้วอย่างมึงนะฮะมากลิ่นน้ำมาแล้วมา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 เลยมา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 เออเอาเอาเอาดูที่เพลงเพราะโอ้อ่าลำลำหน่อยอ่าอ่าเพราะหน่อยเพราะโอ้โหมานี่เออออกมานี่เออใส่ทองเยอะนักมันไส้อีฮะมึงก็โดนตัวหน่อยเอาเออออกมา